สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Fin Fin Talk วันนี้อยู่กับอวนในช่วงเงินทองเป็นของนอกกายนะคะ Fin Fin Talk คุยเรื่องเงินกันแบบฟินฟินค่ะ อย่าลืมกด subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานนะคะ แล้วก็กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปดีๆ สาระดีๆ ที่เราจะคอยมาอัปเดตให้กับทุกท่านนะคะ ค่ะ วันนี้ค่ะ หัวข้อที่เราจะมาคุยกันนะคะ ก็ขอเอาใจมนุษย์เงินเดือนวัยสร้างเนื้อสร้างตัวกันทุกคนนะคะหนี้สินที่ก้อนใหญ่ที่สุดสำหรับพวกเรานะคะ ก็คงปฏิเสธไม่ได้ค่ะว่ามันก็คงเป็นเรื่องของหนี้บ้านหนี้คอนโดเนาะเพื่อการ พักอาศัยประมาณนี้นะคะ ปัจจัยสี่ค่ะ ก็วันนี้เรามาคุยกันเรื่องของเทคนิคค่ะ การ ผ่อนบ้านอย่างไรให้หมดเร็วขึ้น เขาว่ากันว่าการไม่มีหนี้เป็นลาภอันประเสริฐนะคะ นั้นเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ เทคนิคที่วันนี้อ้วนขอนำมาฝากมีสี่ข้อด้วยกันค่ะ มาดูค่ะ เทคนิคข้อแรกนะคะ คือโปะได้โปะค่ะ ถ้าคุณนะคะ เงินเดือนออกได้โบนัสมาหรือว่าได้อั่งเปาหรือแม้กระทั่งถูกหวย สิ่งแรกที่อ้วนแนะนำเลยก็คือถ้าคุณมีหนี้บ้านอยู่นะคะ เอาเงินก้อนนี้ค่ะไปโปะเลย ไปโปะเลยเพื่อที่จะลดภาระหนี้คุณที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้ค่ะ แต่เดี๋ยวก่อน ถ้าคุณมีความสามารถในการลงทุนนะคะ สามารถนำเงินก้อนนี้ไปลงทุนต่อยอดให้มันเติบโตได้ อาจจะแบบว่าสามารถเติบโตได้มากกว่าดอกเบี้ยที่คุณจะต้องจ่ายให้ธนาคารหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ลองดูนะคะ อาจจะเอาไปลงทุนก่อนก็ได้ แต่ถ้าวันนี้คุณไม่ได้มีความรู้เรื่องการลงทุนขนาดนั้น ไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญที่จะสามารถทำเงินก้อนนี้ให้เติบโตงอกเงยได้ในระยะเวลาอันสั้นนั้น ก็แนะนำให้เอาไปโปะบ้านดีกว่าค่ะโอเคนะคะ สำหรับข้อที่หนึ่งค่ะ และข้อที่สองนะคะ จำไว้เลยค่ะว่า แบบให้ จ่ายเงินเกินทุกงวด อืม ใช่ค่ะ เวลาที่เราเป็นหนี้บ้านเนาะ ธนาคารจะกำหนดค่างวดให้เราค่ะว่าต้องจ่ายต่อเดือนนั้นเท่าไหร่ ในค่างวดนี้เนี่ยมันได้รวมทั้งเงินต้นและดอกเบี้ยไว้แล้ว นิดนึงค่ะ เป็นเทคนิคที่อยากจะเพิ่มให้ทุกท่านก็คือว่า คุณลองจ่ายค่างวดให้มากกว่าเดิม ตามที่ขั้นต่ำที่ธนาคารกำหนด เช่น ถ้าเขากำหนดคุณว่าให้คุณจ่ายค่างวดเนี่ยผ่อนเดือนละ แปดพัน บาท คุณลองให้ตัวเองเนี่ยนะคะ ก็คือแบบว่าสร้างให้เป็นนิสัย คือจ่ายให้เวอร์เข้าไว้นะคะ ก็คือให้เกิน แปดพัน อาจจะเป็น หนึ่งหมื่น หรือมากกว่านั้นก็ได้นะคะ มันจะทำให้การผ่อนบ้านของคุณเนี่ยหมดเร็วขึ้น เพราะว่าอะไรคะ ในโครงสร้างอะค่ะ เงิน เงิน เอ่อ ค่างวดที่เขาให้คุณมาเนี่ย มันแบ่งเป็นเงินต้นแล้วก็ดอกเบี้ยใช่ไหมคะ ในส่วนของดอกเบี้ยเนี่ยได้ถูกจ่ายไปแล้ว ถ้าเกิดว่าคุณจะ ไอ้ส่วนที่คุณจ่ายเกินค่างวดขึ้นมา มันก็จะไปลดในส่วนของเงินต้น ทำให้คุณ แบบว่าเงินต้นคุณมันหมดเร็วขึ้นน่ะนั่นเองนะคะ นี่คือข้อที่สองเนาะ ต่อไปมาดูค่ะ ข้อที่สาม เล่นใหญ่ไปเลยในช่วงที่ดอกเบี้ยต่ำนะคะ ในช่วงแรกค่ะที่เราเริ่มผ่อนแบงก์เนอะ มันจะมีช่วงแบบเหมือนกับฮันนีมูนนะคะ ปีแรกค่ะ หลายๆธนาคารเนี่ยเขาก็จะให้ดอกเบี้ยที่ต่ำมากในช่วงปีแรก อยากให้คุณ enjoy นะคะ ในช่วงเวลานี้ก็คือโปะได้โปะเล่นใหญ่ไปเลยค่ะ ก็คือว่าช่วงที่ดอกเบี้ยต่ำเนี่ยก็อัดไปเลย รวมไปถึง รวมไปถึงเวลาที่เรา refinance เราผ่อนมาสักระยะหนึ่งเนอะ พอเรา refinance การที่เรา refinance เนี่ยช่วงช่วงที่ refinance ในปีแรกๆก็จะดอกเบี้ยต่ำเหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นในช่วงที่ดอกเบี้ยต่ำเนี่ยเป็นจังหวะดีเลยที่คุณจะอัดฉีดนะคะ เล่นใหญ่ไปเลย ใส่เงินไปเลยประมาณนั้นนะคะ นี่คือข้อสามนะคะ และข้อสี่ค่ะ เมื่อกี้มีไปแตะๆแล้วนิดนึง นั่นคือการ refinance ค่ะ refinance เป็นสิ่งปกติที่เราทุกคนที่เป็นลูกหนี้นะคะ มีหนี้บ้านพึงกระทำ นั่นก็คือว่าครั้งแรกคุณซื้อบ้าน คุณขอสินเชื่อจากธนาคาร เขาจะกำหนดไว้ว่าดอกเบี้ยเนี่ย เอ่อ เรทเนี่ย fix ไว้ที่ สาม ปีเท่าไหร่เท่าไหร่ก็ว่ากัน เมื่อเกินภาระ สาม ปีนี้แล้ว คุณสามารถที่จะเปลี่ยนธนาคารได้นะคะ เราเรียกมันว่า refinance นะคะ ถ้าใครอยากจะ refinance ให้ได้ผลดีที่สุดตอนนี้มีแอปพลิเคชันมากมายให้คุณลองใช้นะคะ รวมไปถึง inbox มาปรึกษา ดับเบิลยู พี เอส People ทีมงานของเราได้นะคะ ที่ Fin Fin Talk เรามีเรทธนาคารดอกเบี้ยดีๆ ที่จะแนะนำให้ทุกท่านไป refinance ด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ inbox กันเข้ามานะคะ การ refinance เนี่ยค่ะ ต้องบอกก่อนว่าจะทำให้คุณเนี่ย เอ่อ เวลาที่เราเริ่ม refinance ใช่ไหมคะ ในช่วงแรกๆของการ refinance เนี่ย ดอกเบี้ยต่ำ คุณก็สามารถจะ enjoy ตรงเนี้ย อย่างที่โอนพูดไปแล้วเนอะ การย้ายสินเชื่อเนี่ย ไม่จำเป็นจะต้องอยู่ในธนาคารเดิมก็ได้นะคะ คุณเดิมคุณเคยสินเชื่อของคุณเนี่ยอยู่กับธนาคาร A คุณอาจจะย้ายไป refinance กับธนาคาร B ก็ได้ เพื่ออะไรคะ เพื่อให้ได้ข้อเสนอที่ดีกว่า นั่นเองนะคะ อันนี้เป็นสิทธิ์โดยชอบธรรมที่ควรกระทำนะคะ ใครที่มาฟังตรงนี้แล้วตั้งแต่คุณผ่อนบ้านมาไม่เคย refinance เลยนะคะ ก็ยังไม่สายเกินไปที่วันนี้จะเริ่มกลับไปทบทวนสัญญาของคุณนะคะว่าคุณได้ refinance ไปครั้งล่าสุดเมื่อไหร่ ถ้ายังไม่เคยทำก็เริ่มทำได้เลยค่ะ ลองติดต่อก่อนนะคะ เทคนิคส่วนตัวที่วันจะให้กับทุกท่านค่ะ เวลาที่เราจะต้อง refinance เราต้องย้าย ย้ายธนาคารใช่ไหมคะ บางทีมันจะต้องวุ่นวายอะค่ะ ในเรื่องของการที่จะต้องประเมินสินทรัพย์ใหม่ แต่ก็ต้องทำเรื่องอะไรใหม่ๆ อีกเทคนิคนึงที่อ้วนจะชอบเอาไปคุยกับธนาคารก็คือว่าอ้วนมีความคิดอยากจะ refinance อ้วนอยากจะไป refinance จากธนาคารคุณไปธนาคารอีกอันนึงนะ แต่ว่าคุณก่อนที่อ้วนจะไปเนี่ย อ้วนเป็นลูกค้าชั้นดีนะ ผ่อนแบบว่าตรงเวลาไม่เคยงอแงเลย คุณมีข้อเสนอดีๆอะไรให้เราไหม คุณลองต่อรองกับธนาคารที่คุณใช้บริการอยู่ก็ได้นะคะ พอเขารู้ว่าเราจะย้ายปุ๊บนะ ดีไม่ดีค่ะ เขาอาจจะให้ดอกเบี้ยในเรทกับที่ธนาคารอื่นให้เราก็ได้ นะคะ มันก็ทำให้คุณสะดวกสบายมากขึ้น ไม่ต้องมานั่งทำเรื่องใหม่เนอะก็ลองคุยดูนะคะ โอเค สำหรับเทคนิคในวันนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับมนุษย์เงินเดือนคนสร้างเนื้อสร้างตัวทุกท่านนะคะ ก่อนจะจากกันไปสรุปนิดนึงค่ะ เทคนิคในการผ่อนบ้านให้เร็วขึ้นนะคะ มีทั้งหมด สี่ ข้อด้วยกันค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ โปะได้โปะมีเงินก้อนเมื่อไหร่ให้โปะทันที ข้อที่สอง ชำระเงินให้เกินค่างวดที่ธนาคารบังคับเข้าไว้ให้เป็นนิสัย และข้อสามนะคะ ในช่วงที่ดอกเบี้ยต่ำนะคะ ให้เร่งโปะเพิ่มจ่ายตอนนั้นให้หนักๆไปเลยนะคะ และข้อที่สี่ refinance เป็นสิ่งที่พึงกระทำสำหรับลูกหนี้บ้านทุกคนค่ะ โอเคค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะคะ อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ ชอบกดไลค์ ใช่กดแชร์ อยากให้เราทำคอนเทนต์เรื่องอะไรนะคะ พิมพ์มาพูดคุยกันในคอมเมนต์ได้ค่ะ และสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ